ช่วงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี หกหก ยามค่ำคืนดึกๆเที่ยงคืนเศษๆมีการส่งตัวนักโทษคนหนึ่งจากเรือนจำไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญ เพราะมันมีขี้ข้าของนักโทษพยายามออกมาบ่งบอกว่านักโทษคนนี้ไม่ได้ป่วยวิกฤต มันพยายามแก้ตัว แต่ถ้าพี่น้องไปอ่านบทสัมภาษณ์ของผู้เกี่ยวข้องในค่ำคืนนั้น เขาบอกว่านักโทษป่วยสี่โรค แต่โรคที่หนักๆก็คือโรคหัวใจขาดเลือด และโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิต คำว่าเป็นอันตรายต่อชีวิตก็หมายถึงป่วยวิกฤตนั่นเอง รู้ไหม ภาษาชาวบ้านป่วยวิกฤตหรือจะพูดง่ายๆแบบว่าป่วยหนัก และอยากจะบอกกับพี่น้องด้วยหลักการแล้วเนี่ย พวกคุณต้องส่งนักโทษคนนี้ไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เสียก่อน เพราะตามข้อกำหนดหรือกฎของกฎกระทรวงยุติธรรมในการส่งตัวนักโทษไปรักษาภายนอก เขาต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่ใช่ข้ามไปที่โรงพยาบาลตำรวจทันที อย่างเงี้ยมันผิดขั้นตอน และอยากจะถามพี่น้องได้รับทราบว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยที่ไอ้คนพวกนั้นพยายามบ่งบอกว่า นักโทษรายนี้ต้องการเจอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ไอ้พวกนี้ไม่รู้หรอกว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเต็มไปหมดเลยครับ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ มีสถานะเทียบเท่ากับโรงพยาบาลจังหวัด มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกสาขา มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีแลบ มีเอ็กซเรย์ และมี ซี ที สแกนที่ทันสมัย ถ้าคุณบอกว่านักโทษต้องการพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ โรงพยาบาลราชทัณฑ์มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แค่นี้คุณก็โกหกประชาชนเสียแล้ว